สวัสดีครับ RIFAIE EXCLUSIVE ก็วันนี้ก็มาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้ว ก็มารีวิวน้ำหอมอาหรับนะครับ วันนี้มีน้ำหอมกลิ่นผู้หญิงนะครับ มาดูนะว่าเป็นกลิ่นอะไรนะครับ เห็นกันแล้วใช่เปล่าครับว่ากลิ่นอะไรนะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับอันนี้นะครับ Casablanca นะครับ Casablanca เนี่ย ของแบรนด์ Swiss Arabian นะครับ เนี่ยของอาหรับจะเป็นแบรนด์ ต้นๆนะครับ แบรนด์ถือว่าแบรนด์หรูเหมือนกันนะครับ Swiss Arabian คำว่า Casablanca นะครับ ใครเคยได้ยินบ้างนะครับ จะได้ยินก็คือเป็นชื่อเมืองหนึ่งของประเทศโมร็อกโกนั่นเองนะครับ Casablanca นะครับ เป็นเมืองท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งนะครับ Casablanca นะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวโมร็อกโกนะครับ ก็ผมแนะนำนะครับ ก็อย่าลืมแวะไปที่เมือง Casablanca นะครับ เหตุที่น้ำหอมแบรนด์ Swiss Arabian นะครับ ได้ตั้งชื่อว่า Casablanca เนี่ยครับ เป็นบ่งบอกถึงความสดชื่นสดใส เป็นบ่งบอกถึงความเป็นเมืองตากอากาศนะครับ เป็นคือให้เหมาะกับชื่อนะครับ แล้วกลิ่นของมันนะครับ เลยได้ชื่อของ Swiss Arabian เขาก็เลยตั้งชื่อว่า Casablanca นะครับ นึกถึงบรรยากาศเมืองตากอากาศนะครับ เมืองแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ เป็นมีเมืองที่เหมาะแก่การท่องเที่ยว เลยมาตั้งชื่อน้ำหอมขวดนี้นะครับ ผมนะครับ ตั้งแต่เปิดขวดมานะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็นะครับ ก็เปิดขวดมาก็ขวดเนี่ยเขาทำหรูมากเลยนะครับ มีวันเดือนปีผลิตนะครับ รู้สึกว่าของเขาเนี่ย ขวดของเขาจะหรูแล้วก็เนียบนะครับ ขวดของเขาจะทำดีมากเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ อักษรก็ไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวมาดูกล่องของมันก่อนนะครับ กล่องของมันนะครับ จะวิธีสังเกตว่าเป็นของแท้ไหมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องดูนะครับ ว่า นี่นะครับ เขาก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ มี QR code นะครับ นี่วันเดือนปีผลิตนะครับ ตัวนี้มีวันเดือนปีผลิต นะครับ แล้วก็มีรหัสนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว S กับ A แบบนี้นะครับ นี่ เอาเดี๋ยวให้ท่านซูมเลย โอเคครับ มาดูข้างหลังนะครับ ก็จะมีเว็บไซต์ Swiss Arabian นะครับ ครับเนี่ย นะครับ เนี่ยก็บอกขนาดบอกนะครับ ข้างในนะครับก็ เหมือนกับน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์ทั่วไป นะครับ ก็ ไม่มีอะไร นะครับ เป็นกล่องธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นี้ด้วยนะครับ สัญลักษณ์นี้ นะครับ Emirate Quality Mark นะครับ อาลามัต จาวดะอัลอิมารอต นะครับอันนี้คือเป็นบ่งบอกว่าเนี่ยผลิตที่ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ UAE นั่นเอง นะครับ Swiss Arabian นะครับ เอานะครับ อันนี้จะ ดีไซน์ขวดนะครับ ก็ กระทัดรัดแล้วก็ อย่างดีนะครับ ของเขาทำอย่างดีนะครับ เดี๋ยวผมลองสเปรย์สักนิดนึงนะครับ สเปรย์นะครับ กลิ่นจะเป็นแบบไหนนะ สเปรย์เดียวพอก็ได้ นะครับ โอ้โห เว็บแรกออกมากลิ่นสดชื่น กลิ่นหอมหวาน กลิ่น fruity แล้วก็กลิ่นดอกไม้ด้วยนะครับ แล้วก็ผลไม้ดอก โอ้มีกลิ่นของแอปเปิล ครับ กลิ่นองุ่นนะครับ นี่ ออกมาหอมมากเลยนะครับ นี่เว็บแรกเลยนะครับ ได้กลิ่น เนี่ยผมให้น้ำหนักไปทางในเว็บไซต์ Fragrantica นะครับ เขาให้ ในเว็บไซต์เขาเขียนว่าสำหรับผู้ ยูนิเซ็กนะครับ แต่พอผมฉีดเข้ามาในเว็บแรกเนี่ย ผมให้ไป women นะครับ ให้ผู้หญิงมากกว่า นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้นะกลิ่น มีกลิ่น wood นะครับ white wood iris patchouli สดชื่นนะครับสดชื่นมากนะครับ patchouli เนี่ยเด่นเลยนะครับ patchouli เด่นมาก นะครับยิ่งอยู่ไปยิ่งอยู่ไปนะนี่ขนาดสเปรย์เดียวนะครับหอมมากเลยนะครับฉีดไปสเปรย์เดียว หอม นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับของ มีกลิ่น เขาเรียกอะไรนะกลิ่นมักซ์นะครับมักซ์ หอม ส่วนตัวนะครับ Casablanca ตัวนี้ ผมให้สำหรับผู้หญิงนะครับ10เต็มเลยครับ10เต็มเลยนะครับ นะครับ สำหรับใครที่อยากจะ ใช้นะครับ ก็ ตอนนี้ ผมมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเดี๋ยวในลิงก์ก็ได้นะครับในลิงก์เดี๋ยวผมจะมีแบ่งขายนะเผื่อใครจะ ทดลองใช้นะครับ เนี่ยนะครับ ราคาก็ถือว่า แพงอยู่นะแพงอยู่นะครับผมบอกไว้ก่อนนะ แต่เหมาะมากเลยนะครับใครที่อยากจะได้น้ำหอม แนวสดชื่นแนว หอมดอกไม้แนวไอริช แนว sweet นะครับ ตัวนี้ครับแนะนำเลยเป็นแนวแบบ ร่าเริงสดใสเลยนะครับ โอเคนะครับยังไงนะครับเดี๋ยวผมมี น้ำหอม ของแบรนด์อาหรับอะไรมานำเสนอนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ Casablanca by Swiss Arabian นะครับ100 ml ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำหอมที่ ต้องมีกันนะครับสาวๆต้องมีกันนะครับอย่าลืมนะครับก่อนปิดท้ายนะครับจากการรีวิวของผมแล้วนะครับก็อย่าลืม ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับวันนี้ RIFAIE Exclusive ก็ขอลาทุกท่านนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับยังไงก็เจอกันอีกครั้งนะครับในคลิปถัดไปครับกับ Casablanca by Swiss Arabian ครับสวัสดีครับ